สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนและทุกท่านด้วยนะครับ ผมไบเกอร์รูทครับ คือวันนี้ผมจะไปวัดกาหลง และก็สะพานสายรุ้งเพจแต่ละเพจเขาถ่ายรูปออกมานะมีแต่สวยๆทั้งนั้น ผมก็เลยไม่อยากปักใจเชื่อ เลยอยากรู้ด้วยตัวเองดีกว่าออกไปดูด้วยตาตัวเองดีกว่า ว่ามันมีอะไรบ้าง คือวันนี้ผมบินเดี่ยวนะบินเดี่ยวมาตั้งแต่ทริปกาญจนบุรีแล้ว ผมลืมบอกไปนะว่า วัดกาหลง ห่างจากที่พักผมอ่ะประมาณ60โลนะ และก็เส้นเนี้ย เลยมาเส้นเนี้ยผมก็ยังไม่เคยมา ถ้าเพื่อนๆมาระวังไอ้เนี่ยเนินเนี่ย เนินมันค่อนข้างจะสูงหน่อยนะไม่ใช่วิ่งกันมาแล้วก็ กระโดดลอยเลยนะ <laughs> เบรกกันหน่อยก็ดี อ๋อนี่เราออกมาเส้น ธนบุรีปากท่อ ใช่ไหม <laughs> น่าจะใช่แหละเส้นที่จะไป ภาคใต้นะครับ ลืมบอกไปว่าถ้าเจอผมอ่ะ ก็ มาขอสติกเกอร์ผมได้นะ จริงๆแล้วสติกเกอร์ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็แค่อยากทำ แล้วก็อยากมีสติกเกอร์เป็นของตัวเองเป็นช่องของตัวเองน่ะ ก็เลยลองเจียดเงินที่ไม่มีอันจะกินนะ เอามาทำดู สักแผ่นเอ้ยสัก100แผ่น200แผ่นแค่นั้นเอง ก็ถ้ายังไงก็รบกวนมาขอกับผมหน่อยนะ <laughs> ผมอยากแจก <laughs> มันดูเหมือนว่า มีใครต้องการของเราอ่ะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดีกว่าเราเดินไปข้างหลังเนี่ยเห็นเขาเดินกันไปหลายคนแล้ว แล้วที่จอดรถผมไม่รู้นะว่ามันใช่หรือเปล่า <laughs> อ๋อ ไหนอะอ๋อนี่ที่บูชาอยู่นี่ ขึ้นทางนู้น ปึ๊บ หยิบได้เลยใช่ไหมครับ ครับ ไหว้ตรงนี้แต่ปิดทองข้างใน โอเค ฮะเดี๋ยวเราเดินทางต่อครับ ไป อะไรเนี่ยไอ้สะพานสายรุ้ง ชายทะเลกาหลง อีก5 กิโล เดี๋ยวขี่ ออกไปทางอะไรนะวัดแก้วมงคลนี่แหละ เดี๋ยวนะ เขาทำอะไรกันแถวเนี้ยเขามีวัง มันเป็นวังกุ้งวังปูเหรอ สมุทรสาครน่าจะทำไอ้นี่หรือเปล่า ไอ้ไรนาเกลือน่ะ ผมอยากรู้อ่ะ คนพื้นที่ถ้าดูคลิปนี้อยู่นะ คอมเมนต์บอกให้หน่อยนะ อยากรู้ คนมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะไปถ่ายรูปอ่ะน่าจะมีของกินของอะไรประมาณนี้แหละมั้งเหมือนกันแบบทุกๆที่แหละ อ๋อนี่วัดแก้วมงคลอยู่นี่ จอดไหนได้บ้าง มีอะไรไปทางไหนได้อีก โอ้ย เขาบอกเป็นสะพานไม้ไม่ใช่เหรอ เหลือนู้น ทำไมมีอันนู้นด้วย โอ้ อันนี้มันเป็นชายทะเลกาหลง มันไม่น่าจะใช่อะไรนะ สะพานสายรุ้งป่ะ หรือว่าสะพานสายรุ้งแล้วก็อันนู้น สะพานไม้สายรุ้ง เดี๋ยวไปรอตรงนู้นดีกว่า ดู แดดร้อนมาก โอ้อันนี้ เห็นเทือกเขาหมดเลยเนี่ย โอ้โหเยี่ยมเลยอะ วิวดีอยู่นะลมโอเคอยู่นะแต่ให้เอาร่มมาด้วยนะเดี๋ยว เดี๋ยวเราไป สะพานไม้สีรุ้งตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้ไม่มีอะไรหรอก แต่ถ้าจะมานั่งชิวๆนะแต่ตอนเย็นดีกว่า แล้วก็มาถ่ายรูป ไป ผมว่าตอนกลางวันมานี่ดีกว่านะ อากาศดีกว่าร่มหน่อย แต่ก็ร่มไม่รู้นะว่าร่มหน่อยเดียวมั้งเนี่ย <laughs> ขี่ไปเรื่อยนี่ อันนี้เขาเรียกสะพานไม้สีรุ้งอันนู้นเป็นจุดเช็คอินที่เราไปเมื่อกี้ที่เป็นสะพานปูนอ่ะ ให้เขาถ่ายรูปให้เสร็จก่อน จะให้ดู โอเคอยู่นะ ถ่ายรูปสวยอยู่แต่มันมีจุดเดียวนี่แหละที่ถ่ายรูปได้ แต่นี่น่าจะเป็นบ้านคนหรือเปล่า ลองเดินไปดูดีกว่า โอ้ มีสะพานไม้อีกอันนึง โอ้ เดี๋ยวนะ อันนี้สุดแค่นี้นะ อันนู้นยาวไปนู่นเลย จะเดินไปดีไหมเนี่ย ร้อนอ่ะ อันนี้เดินเข้าลองเดินเข้ามาดูนะ ว่ามันจะลึกขนาดไหนเนี่ย เกรงใจเขาจะเดินมาก็ขอถ่ายรูป อะไรเนี่ย นี่คืออะไร ถ้าบ้านคนไม่เดินไปแล้วนะ ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ยบ้านคนแล้ว ไปไปไปกลับกลับ มาเดี๋ยวผมเดินทางกลับแล้วเนาะ มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็มาถ่ายรูป ใครชอบถ่ายรูปก็น่าจะโอเคอยู่ เพราะว่า สีสันมันดี สีสันมันเยอะอยู่ ตอนแรกผมว่าจะเปิด GPS กลับบ้านนะ พอดีเห็นดอนหอยหลอดมันเด้งขึ้นมา โอ้ มันอยู่ใกล้ๆนี่เอง 27 กิโล ก็เลยลองไปหน่อยดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูนะว่าไอ้อะไรนะดอนหอยหลอด มันมีอะไร ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ศึกษาข้อมูลจริงๆเลยนะเนี่ย ไม่เคยคิดที่จะ search เข้าดูใน Google เลยนะเนี่ย พอดีมันใกล้ไงก็เลยเอาลองดูเลย เรารู้เราเปิด GPS เป็นอยู่แล้วนี่ ว่ามันไปทางไหนโอเค ไปถึงหน้างานเราค่อยว่ากัน เดี๋ยวไปยืนงงๆแถวนั้นแหละ <laughs>